โอ้
เออต้องการเลยเหรอ
ขอเปิดเน็ตหน่อยบร
เดี๋ยวเปิดเน็ตให้ อ่ะ จัดไปเลย
เย้ได้เกมด้วย กูจะสนุกเลย
ดูในคนทิ้งนี่ไต่แม่งเลย
กูบอกให้เปิดเน็ตเดี๋ยวนี้
เอ๊ะเอ๊ะไม่เปิดเน็ตให้หรอกครับ ไปแล้วเอ้ยมันจะมาตามกูแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฮ่ามีใครอยู่ดี
กูยังไม่เจอเลยเว้ย
เออ
เปิดเน็ตเดี๋ยวนี้
เออ ชิบหายแล้ว
โทรเอาคืนกับมึง
ตา ตรงนี้ดีดีอย่างรวดเร็วเจอกูได้ตามไทย
ไว้โทรศัพท์กู
เออเพื่อน เรามานั่งกัน
อะไร
นี่แหละที่พัก
ขอบคุณนะที่มา แบตหมด
แบตมึงไม่ได้หมด